นกอุษณีย์เจอศึกหนัก โดนชาวเน็ตรุมสาปเสียดายผลงานดีๆ จากกรณีตำรวจคอมมานโดจับกุมตัว อาบีหรืออดีตผู้จัดการของนักแสดงสาวจักจั่น อาคัมศิริ ที่จังหวัดนครราชสีมา พร้อมกับนกอุษณีย์ดาราสาวชื่อดัง อดีตเพื่อนสนิทของจักจั่นหลังทั้งคู่ถูกจักจั่นและเควัฒนา ฟ้องหมิ่นประมาท โดยการโฆษณาเรียกค่าเสียหายไม่ต่ำกว่า 10 ล้านบาท ซึ่งในเวลาต่อมา 22 นาฬิกา ทนายความได้มีการยื่นประกันตัว นกและอาบี โดยใช้หลักทรัพย์ยื่นประกันตัวคนละ 100,000 บาท ซึ่งหลังจากได้รับการประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวน ทั้งสองคนก็รีบเดินทางกลับทันที ในขณะที่โลกออนไลน์ต่างรุมวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก โดยเฉพาะดาราสาว ดีใจมากที่คุณจักจั่นตัดคุณออกจากเพื่อนจริงๆ เหมาะสมแล้วกับการกระทำของคุณ ขอให้เป็นบทเรียนที่ดีนะคะ กรรมใดใครก่อ กรรมนั้นย่อมตามไม่ต้องรอถึงชาติหน้านะจ๊ะ วันหลังจะได้ไม่ไปเผือกเรื่องของคนอื่นอีก เพื่อนมันก็ต้องมีระยะห่างกันนะ ไม่ได้สอดกันทุกแว ไม่น่าเลย เสียดายผลงานดีๆ และคอมเมนต์อื่นๆอีกมากมาย